วันนี้เป็นวันดูหมานะจ๊ะเพื่อนๆช่วงนี้คืออยากจะเลี้ยงอ่าปอมปอมนะคะ ไม่เอาไม่เลี้ยงไม่เอาไม่เอาคิดไปแล้วว่าจะกู้บ้านเลี้ยงหมาแม่บอกโอ๊ยฉันส่งมาห้องมาห้องเลย
ภาษาอังกฤษ มีแต่ภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลย
เอาชีวิตเราเหมือนแบบว่าเออทำได้แค่ชื่นชมแต่ว่าไม่ต้องเป็นเจ้าของเพราะถ้าเป็นเจ้าของปุ๊บขิดค่ะ ขิดค่ะดราม่าลงมาเลยค่ะรถทัวร์มาจอดมาเลย
เรื่องเพชรใช่ไหม
อืมนี่มีคิงคองด้วย ก็ทำยังไงดีวะ มันคิดไม่ออกอ่ะ HYUNYOK อย่าลืมกดซับตะไคร้ อันยองสวัสดีวันนี้เราจะมาที่ร้านต้นไม้นะคะก็เมื่อเช้าโดนบัฟไปบอกว่าเออ อะไรนัดพูด
เลี้ยงอะไรก็ตาย
ใช่ยกเว้นกระบองเพชร
ถ้าเกิดไม่แก่เอากระบองเพชรก็ไม่รอด
ใช่พูดอย่างนี้มันหยามใจคนที่เลี้ยงต้นไม้มาเป็นปีมาก
งั้นเราจะมาเหมาร้านต้นไม้กัน
อย่าเลย เนี่ยซื้อแพงพวยไปก็ตุยเย่ ขนาดกะเพรายังตุยอ่ะ ฉันเป็นคนที่รักต้นไม้มากวันนี้จะมาซื้อดินไปเพราะว่าฝนชะไอ้นี่ ฝนชะไอ้นี่เราเต็มเลยฝนชะดินเราออกต้นไม้จะตุยจริงอะ ชีวิตเราเหมือนแบบว่าเออทำได้แค่ชื่นชมแต่ว่าไม่ต้องเป็นเจ้าของเพราะถ้าเป็นเจ้าของปุ๊บขิดค่ะขิดค่ะต้นไม้ขิดหมดเลยนะคะสวยมาก ต้องกลับกันแล้วนะคะไม่กล้ายังไม่กล้าซื้ออะไรช่วงนี้เพราะว่าจิตใจเรายังไม่โอเคยังเปราะบางกับการที่ต้นแพงพวยของเราตุยเย่นะคะเพราะเราอะตั้งใจจะซื้อต้นไม้นั้นนะที่มีหลากหลายสีไปถ่ายคลิปซึ่งคลิปยังไม่ได้ถ่ายเลยแม่ต้นไม้ขิดก่อนเอ้ย ใจเปราะบางไม่ไหว ทุลุกทุลาย ทุลุกทุลาย คืออะไรวะ อะไรคือเลี้ยงน้องแบบทุลุกทุลาย หืมสะบัดหืมสะบัดเลยเชิดสะบัดเลยใช่สิก็ซื้อไอโฟนแล้วเขาเป็นวัยรุ่นไอโฟน
ตีม
น้องเด็ก
ไลฟ์ผ่านไอ้นี้ ชีวิต
ส่งมาห้องมาห้องเลย
ภาษาอังกฤษมีแต่ภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลย
เอา
กู
เฮีย อ้าว วันนี้เป็นวันดูหมานะจ๊ะเพื่อนๆช่วงนี้คืออยากจะเลี้ยงอ่าปอมปอมนะคะ
ซื้อกับข้าวไปเลยไหม
ตอนแรกก็บอกว่าไม่เอาไม่เลี้ยงไม่เอาไม่เอาพอไปดูบ่อยๆเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเล็ก
เป็นอะไรเหรอ
ตัวเล็ก
ตัวก็ไม่ร้อนนี่
ตัวเล็กน่ารักแม่ค้าก็ ตัวเล็กๆอุ้มกลับบ้านเลยตัวเล็กๆอุ้มกลับบ้านเลย พอถามแม่ปุ๊บแม่บอกว่ามึงจะเอามาเลี้ยงยังเงินที่กินเขาซื้อมื้อนั้นเก็บไว้กินเขามันจะมาเลี้ยงให้ยังมาแม่บอกงี้นะคอยดูนะ คอยดูยายกอนะ เดี๋ยวสักวันก่อน เราก็เลยบอกแม่ไปว่าคิดไว้แล้วว่าจะกู้บ้านเลี้ยงหมาแม่บอกโอ๊ยแทนที่มึงสิกู้บ้านอยู่น่ะ
Puppy love.
ตอนนี้อยู่ที่เคหะนะคะ ถุงเท้านกหรือเปล่าจ๊ะ เราจะไปตลาดควายนะคะแต่ว่าไม่มีที่จอดเลยมาเคหะซะเลยเพราะเราจะต้องไปดูหมานะคะ
ไม่ใช่ถุงเท้าหนูหนูใส่ถุงเท้าค่ะ
แนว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 อินโทรดอกไม้เลย จากเคหะไปตลาดควายแล้วก็เดินจากตลาดควายลงไปล็อกของกินเพื่อไปดูหมาน้อย ไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้มันจะมีหมาปอมให้เราดูไหมพี่นัทคิดว่าจะมีหมาปอมให้เราดูไหม
ดูรถตู้
ถ้ามีหมาปอมแล้วเราจะทำยังไงดี
รถตู้จับเด็กรถตู้จับ
บีเกิลก็น่ารักแต่ว่าหมาปอมเนี่ยมันก็เลี้ยงง่ายนะเขาดูไอ้ที่กั้นอะใน Lazada เมื่อวานอะ พี่รู้ป่ะว่าแค่ประมาณสามสี่ร้อยเอง
เอาไว้ที่ไหนเอาไว้กั้นไว้ไหน กั้นไว้ห้องนก
สองคนนี้อะไรอ่ะ
ไม่ได้เราจะไปแพร่งพรายความลับนี้ไม่ได้ถ้าคนรู้ว่าเราแอบเลี้ยงปอมๆนะ ขิดแน่นอน
เอาเขาทำไมประเทศไทย
เอาเพลงชาติเนี่ย คนไทยไหม นี่เป็นคนไทยหรือเปล่าไหม ร้องด้วยดิ ยืนตรง
แต่ถึงลบไม่ขาด
ยืนตรงดิ
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี
ดราม่าลงมาเลยค่ะรถทัวร์มาจอดมาเลย
อยากประชาที่ชาติที่ ถ้าเรื่องประเทศไทยทวีมีชัยชโย
เฉลิมไม่เฉลิม
พม่าค่ะ <laughs> ใช่ไม่ถูก
เฉลิมประเทศไทยทวีมีชัยชโย หาไปเลย
บ้าดูบ้า ข้างหน้าเป็นร้านรองเท้า นี่ ไอเอลยาวเอ้ย รีบรีบเลยรีบรองเท้าเลยชอบมาก คนนั้น น้องคนนั้นเป่าพัดลมอยู่ น่ารักน่าเอ็นดูหมาตัวเล็กๆ ไปกันเถอะนะ
สิริอะ อยู่พัทยาเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
มันหลอนแล้วทุกคนหลอนหลอนเลยหลอนเลย มาถึงแล้วด้วยตีนเปล่า ว้าว อากาศดีมากวันนี้ เหมือน เอ็ม เอ็ม เลย เออ เหมือน เอ็ม เอ็ม จริงด้วยอ่ะ เหมือน เอ็ม เอ็ม ตอนมีหน้าตา สิบบาท เสื้อผ้ามือสอง วงการที่เข้าแล้วออกไม่ได้ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับวิดีโอด้วยเนาะ มันต้องใช้พ็อปใช้เสื้อผ้าเยอะอะไรเงี้ย ชิมขนมจีบอีนังตัวดีนะคะ อืม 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 นกอยากเป็นขนมจีบ จ่ายเงินเดือนให้แล้วนะ แต่รอพี่อบอุ่น เราก็หักหัวคิวมันไปเลยสองลูก อือหือ จะลงให้ไม่ต้องตัดต่อไปเลย โมเดล Toy Story ใช่ไหม
บัสไลท์เฮีย
ทุกคนวันนี้มีถ้วยชามมาว่ะ ครั้งก่อนเราได้ชามทำขนมไปในราคาแค่หกสิบบาทเอง ไปดูไหมไปดูไหม แต่ว่าตอนนี้ของที่บ้านอะเต็มหมดแล้ว หลังจากย้ายบ้านใหม่ก็แบบมีของครบหมดแล้วอะ <laughs> เพราะว่าซื้อหนักมาก ชอบโมเดลเนี่ยต้องไม่พลาดตลาดมือสองเลย เราเป็นคนหนึ่งที่กะว่าจะเก็บทุกตัวที่เราเคยดูอะไรเงี้ย เนี่ยตัวละห้าบาท เนี่ย มีหนังสือนะคะ เราได้หนังสือพวกภาษาอะไรจากที่นี่ไป บ่อยเหมือนกัน
Very good.
ญี่ปุ่นโตนะคะ เย็น วันนี้นะเราต้องไปส่งเค้กนะคะ เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม แต่ว่าก็มาเดินเล่นก่อน ช่วงวันหยุดคนก็เยอะนิดนึง รถติด ร้านนี้คนเยอะมาก ทำให้เราต้องมาดูซะหน่อย อ่ะ หยิบเลย อุ๊ยสวย สวยสวย ร้านนี้มีโมเดลการ์ตูน ที่เราดูแล้วเยอะเลย มาดูดิแมว
นี่ตัวคิงคอง
เรื่องเจ็ดใช่ไหม
อืมนี่มีคิงคองด้วย สุดท้ายแล้วก็โดนตุ๊กตาตกเสมอไหนโชว์เห็ดดิ โชว์เห็ดหน่อย
อ๋ออีดอเฮด
เห็ดน่ารัก ตัวนี้เหมือนเหมือนเหมือนพี่นัทเลย
แล้วก็มีหมา
ไม่เหมือนพี่นัทตรงไหน ไม่เหมือนพี่นัทตรงไหนเอาปากกามาวง เหมือนพี่นัทเลยอ่ะ
หาซื้อเห็นได้ไหม
อุ้ย มีกระต่าย มีหมาด้วย แบบเป็นกระเป๋า เห็ดแม่กับเห็ดลูก เราหาอีก
โอ้ลุง
เราไม่มีตังค์สดแล้วก็
นี่ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะขายไปที่ไหน
ไม่รู้
จืดจืดจืด
ตัวนี้ก็น่ารัก นี่ตัวนี้ก็น่ารักเป็นนางพยาบาล
อุ้ย โอ้ย
เอา เอาว่าหรือว่าเอามัน ดูหมานี้เป็นกระเป๋า
นี่มีผู้ด้วย มี
เอ
นะ
พยาบาล
เขาเนี่ยตัวเห็นไหม
มุ่งหน้าสู่ตลาดเคหะ แผนการการไปส่งเค้กของเราวันนี้นะคะ อาจจะต้องเลื่อนไปหน่อยนะคะ ลูกค้ารถเสียบนทางด่วน อืมก็จะดึกหน่อยอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูหมากันอย่างสบายใจค่ะทุกคน เดินเคหะล็อกบนใช่ไหมแล้วเราเดี๋ยวเราอ่ะวนรถไปจอดที่ใกล้ๆล็อกอาหารนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินไกล อืม เรามาถึงตลาดเคหะแล้ว เราก็ให้นัจบ้าเกมมิ่งเขาเฝ้ารถไปนะคะ <laughs> ทุกคนดูดิ หน้ามันไม่เหมือนกันตรงไหนวะ มันเหมือนมาก เหมือนซะจนแบบ หืม วันนี้เคหะคนโคตรเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราเล็งเป้าหมายไปที่เป้าหมายแล้วก็กลับ นะจ๊ะ เพราะว่าคนเยอะเกินไป เกินไปมุ้ย เรานับวันคอยที่จะได้มาดูหมาทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะมาดูหมาคอม ประมาณสองสามอาทิตย์ได้แล้วประมาณเดือนได้แล้วอะ ที่แบบอยากดูทุกอาทิตย์อะไรเงี้ย เราต้องดูแล้วก็ตัดสินใจศึกษาทุกอย่าง ศึกษามาแล้วแต่ว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้แล้วร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ นี่ร้านนี้มีเยอะแยะนี่ไง ตัวนี้น่ารักมาก รักมากเลยอะ
ทะเลาะกันสิ
แต่เนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเป้าหมายของเราคือปอมปอมอุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก ตัวเล็กมากเลยอะเหมือนตุ๊กตาแล้วดู อุ้ยปอมนอนหลับหมดเลยนอนหลับยกคอกเลยหุยวันนี้มีสี อุ้ยมีสีอัลมอนด์ด้วย เออน่ารักมาก อุ้ยขาวจั๊วเลยมึงเอ้ย ตายแล้วแล้วดูตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ มีแมวน้อยด้วย น่ารักมาก น่ารักมากเลย อุ้ยแมวลายเสือ อุ้ยทางนู้นก็มีมี golden garden ใช่ไหม golden แมวน่ารักอุ้ยอุ้ยแมวปีนไปนู่น นอนหลับนอนหลับอุ้ย เป็นหน้าหมีด้วย น่ารักมาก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 มันเป็นหน้าหมีด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย
ขนนุ่มจังเลย
ที่ไม่ยอมอุ้มเพราะอะไรรู้ปะหนึ่งเดี๋ยวมันจะอยากได้ไปมากกว่านี้ก็เลยแบบโอ๊ยอย่าให้อุ้มเลยถ้าอุ้มแล้วมันจะแบบกลับบ้านเรา ไม่อยากอุ้มเพราะอย่างเงี้ยแหละไม่ใช่ว่ากลัวเจ็บหรืออะไรแต่ว่า เข้าใจเนาะ
น้องเหมียว
ใจหวัดหวัด
น้องเหมียว
นี่น้ำส้มร้านนี้อร่อยมาก บ้านกันทุกคนได้น้ำส้มและไก่เกาหลีนะคะ ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าคืนนี้เราจะได้ไปส่งเค้กเองหรือว่าแม่จะได้ไปส่งนะคะเพราะว่าลูกค้ารถเสียที่ทางด่วนนะจะมาถึงช้ากว่ากำหนดถ้าเกิดว่า มาดึกอะไรเงี้ยแล้วแม่กลับบ้านสัตหีบพอดีแม่ก็จะได้ไปส่งเองนะคะเราก็ไม่ต้องไปส่ง ไปลุ้นไปด้วยกันตอนนี้ก็กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ ตกลงแล้วพวกเราเป็นคนไปส่งเค้กนะคะ นั่นหรือเปล่าที่ใหญ่ๆอ่ะ เขาชื่อโรงแรมทองสถิตจริงดิ โหใหญ่มากเลยนะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
มาถึงแล้วที่จะให้ส่ง เวลามาส่งเค้กเราก็จะเจออะไรแบบอลังการตื่นตาตื่นใจนะคะเราก็ชอบส่งเค้กเหมือนกันนะมันเจอที่หรูๆไง ปอมหน้าหมีมันยวนใจมากทุกคนทำให้เราไปส่งเค้กแล้วต้องวนกลับมา ที่ร้านสัตว์เลี้ยง ตอนนี้มีอยู่สองฝั่งก็คือ พี่นัท และนก และทุกคนก็บอกว่า no comment กับดิฉัน เพราะว่ามาดูบ่อยมาก แล้วตอนนี้ขอกลับมาดูอีกรอบ เพราะว่ามันเป็นสีที่ เราชอบแล้วก็ทำยังไงดีวะ มันคิดไม่ออกอ่ะ